เอาละเว้น
สารอย่าไปเด้ มึงสร้างบ่พอยังสารมึงสร้างเราบ่
เดี๋ยวถืกหายเด้อ เดี๋ยวบักหลาถืกหายนอนอยู่ซื่อๆบ่ต้องไปอย่าดูแลน้ำรถปานนั้น
ต้องไป
เนาะหมานะ น้ำมัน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 มันมันมันมา มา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 เนี่ย มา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 เนี่ย
เดี๋ยวอย่าไปเด้อ
บ่ไปเครียดเด้อ
บ่ต้องไปดอก
แต่มันไปมันติ่งขิ้งแล้วบ่ไปเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวลูกพี่สู้กลับมา
แอนไปแล้วดาสู้หยา
บ่ไปเด้บ่ซั่นหมาถึกด่า เดี๋ยวหมาถึกด่าไม่ไปหา พูด พูดอย่าสิ พูดนะ กระตานเนี่ย มามาสองคนตลกกาหนึ่ง <laughs> อีกอีกคนหนึ่งไม่นับ หน้าหางานถ้าใส่เวลาเก็บสองอาทิตย์เต็มแล้ว และอีกสองมือ
บ่ฮ้องขวบ
เออ
งั้นละว่ามันหน่อยเวียกเนาะ
ทั้งอย่างทั้งอย่างนี้เนาะ
เคิกอย่างเดียว
<coughs> นั่นละเคิกกะแม่นแต่ว่ากาก็มีส่วน
มันบ่เที่ยวเคิกน้ำมันใบอันนั่นก็ อันนี้เนี่ยถ้าอันนั่นก็เคิกที่สองมือพุ่นเนาะ
เออ
มันบ่แม่นอาทิตย์เต็มๆนี่เฮ็ดเวียก สั่นสิจมบ่ เดือนมากก็จะเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนสี่
บ่เฮ็ดเด้บ่
ไม่ไปแม่ม บ่ได้จอกเรื่องดำหน้า เพื่อบุกเขิก
มื้อนี้ปิดตะกร้า บัดสิแล้วจั่งลกง่าย กับเตะพอไคๆบ่ แต่ปานนี้ก็ยังว่าในว่าเบิ่งเตะบ่ทันได้ปานใด ถึงมันสิเฮ็ดบ่เป็นก็ช่างมันดอกหวา
หญ้าหลาย
ดึงหญ้าออกจากอันนี้บ่แม่นน้อยเด้อ หญ้าอันในอันนี้ นี่บ่เขาเอิ้นหญ้าไข่กบ
หญ้าไข่เขียด ฟาดไข่กบคุณเนาะ
<laughs> ก็ว่ามันบ่ถูกแหม มันมันไม่ซัดมันเบลอ เออซัดแล้ว แทนทะเรนแทนแทนทะเรน บ่ว่าแต่ยุคใหม่แล้ว ยุคบ่รู้เรื่องหลายกว่า ดำนาก็ดำปีนี้ปีแรก ลกกาก็ลกคักๆปีนี้ปีแรกบ่แม่นยืนลกซ้ำใด ฉันใช้ตั่งนั่งลกพู้นนะ ฉันไม่ธรรมดานะ บัดสิแล้วนาจั่งพอพอกลมๆได้ หญ้าห่ากับมาหลายแท้นี่ มีแต่หญ้ากับหญ้า เบิ่งพู้น คันแม่นคันแม่นจ้างคนหลกคือสิมีแต่หญ้าวะ แต่เจ้าของหลกเองเรียกคักคักมันยังสอดมาได้อยู่นี่ พ่อใหญ่เปลี่ยนเกียร์จักหน่อยบ่ได้บ่
เปลี่ยนเกียร์สามเนี่ย
เหลืองานนี้ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งข้าว อันที่ป้าเลาตัด อันที่ป้าเลาตัด อันเถียงนาน่ะบาดนี้มันสิพัง อืมนั่นนั่นอันนั้นเราตัด ได้สิได้พอสองอาทิตย์แล้วล่ะ สวยงาม ลมเย็นเย็น แดดร้อนร้อน เฮ็ดใส่คัก วาสนา งึดหลาย เดี๋ยวตอนดำคันบ่ลืมเดี๋ยวในถ่ายเบิ่งอีกเทื่อ พู้นผู้ลกกา